สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาก็เอาผักหวานป่าที่ตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เอามาให้ชมกันว่ากำลังจะแตกยอดเนี่ย อันนี้จะเป็นช่วงเดือน ปลายเดือนพฤษภาคมนะคะเนี่ยก็เป็นเวลาที่เราน่าจะหยุดเก็บแล้ว แต่ว่าก็ยังมีลูกค้าที่ต้องการนะคะย่าก็เลยปล่อยไว้ให้เขาแตกขึ้นมา แต่เก็บรอบนี้แล้วก็จะเอาไว้นะคะ ก็เก็บจะหยุดเก็บเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว แล้วมันก็ ไม่อร่อยนะคะ มันไม่อร่อยเหมือนช่วงหน้าแล้งนะสำหรับผักหวานป่าเนี่ยเขาจะกินในช่วง มีนาเมษาเนี่ยมันจะอร่อยที่สุดเลยนะคะเนี่ย แตกเยอะมากนะคะ อันนี้หญ้ารดน้ำเขานะคะเนี่ยปีนี้แดดร้อนนะคะ แล้วก็แห้งมาก ก็เลยจำเป็นต้องรดน้ำนะคะเนี่ยต้องรดน้ำ นี่ ก็เอามาให้ดูกันนะคะเนี่ย เก็บทีก็ได้เป็นกิโลเลยนะคะนี่อันนี้จะอยู่ด้านบนอยู่บ้านบนก็จะมีอยู่ประมาณ10กว่าต้นเองนะคะนี่ไม่เยอะนะไม่หลายต้น มี10กว่าต้นนะคะ เดี๋ยว พอปล่อยให้เขาโตมันหยุดเก็บแล้ว เดี๋ยวย่าจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ อันนี้ก็ผ่านมานานแล้วแต่ก็ เอามาให้ชมกันนะคะว่า เขาแตกยอดยังไงเราตัดแต่งยังไงส่งผู้เขาถึงได้เป็นพุ่มนะคะ สำหรับหญ้านะคะสำหรับหญ้ากิ่งกระโดงที่ขึ้นมานี่หญ้าก็จะตัดเลยนะ ตัดทิ้งไปเลยตัดกิ่งกระโดงตัดให้ติด ลำต้นเลยตัดให้ติดกิ่งแม่มันไปเลยนะไม่ให้กิ่งกระโดงขึ้นหรือถ้าไม่ตัดก็จะเอาเชือกผูกโน้มนะคะต้องการให้มันไปทิศทางไหนเราก็โน้มไปทางนั้นนะคะเขาก็จะไม่พุ่งขึ้นข้างบนทีเนี้ยก็จะออกข้างนะกิ่งกระโดงที่เราโน้มออกไปด้านข้างมันก็จะโตนะอันนี้เป็นการตัดแต่งผักหวานป่าที่ย่าทดลองนะคะก็8 ปีกว่าๆแล้วนะคะแต่มาทำจริงๆจังๆเนี่ยก็ประมาณ7 ปีนะเนี่ย ก็ทำมาเนี่ย ก็ศึกษาทุกรูปแบบนะคะพอเห็นมันได้ผลก็อยากจะ นำมาเล่าให้ ท่านผู้ชมที่สนใจปลูกผักหวานป่าได้ดูนะคะเพราะว่าเทคนิคของแต่ละสวนแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนนะคือเราทำตามใจเรานะคะเราจะไม่ไปยึดติดนะคะแบบไหนบางทีแบบนี้เขาว่าดีแต่เรามีแนวความคิดว่าฉันน่าจะทำมาแบบนี้นะมันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะคะทำมันไม่ได้ผลเราก็เลิกทำแต่ถ้ามันได้ผลดีเราก็ทำต่อนะคะ ปลูกผักหวานป่าง่ายที่สุดนะคะ รดน้ำแค่2ปีแรก จากนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรดน้ำเขาแล้วนะคะ หรือถ้ามันแล้งมากๆเราก็รดซะหน่อยนะคะเนี่ย พอ มันโตขึ้นมันก็จะเป็นพืชป่า เราก็หาไม้ยืนต้นไม้อย่างอื่นมาปลูกนะคะ เนี่ยก็จะทำให้เราได้สวนป่าที่มีผักหวานป่าเอาไว้กินด้วยนะ สำหรับหญ้านี่ก็จะมีไม้สักไม้ประดู่นะคะ ไม้มะค่าโมงนะคะ เต็มไปเลยนะคะนี่ปลูกนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะโตหรือไม่โตนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะ ก็เอาไว้คลิปหน้านะคะย่าก็จะมาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ